ไขมันเราจริงๆแล้วเราแบ่งเป็น3ประเภท3ตำแหน่งหลักๆนะครับ อันแรกคือไขมันในหลอดเลือด อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนคงได้ยินกันบ่อยๆแล้ว ถ้าแบ่งเป็นชนิดง่ายๆ ก็คือแบ่งเป็นคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ คอเลสเตอรอลนี่ก็ยังแบ่งออกเป็นคอเลสเตอรอลตัวร้ายที่เรามักเรียกว่า LDL ไขมันที่เราเรียกกันว่าไขมันตัวร้ายหรือ LDL นั้น ถ้าเกิดมันมีมากขึ้นในร่างกายมันจะไปเกาะอยู่ตามหลอดเลือดต่างๆ ทำให้เราเกิดโรคสมองหรือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้ ไขมันอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกกันว่า HDL หรือไขมันชนิดที่ดีถ้าเกิดเรามีมากในร่างกายเขาจะไปจับไขมันที่ไม่ดีต่างๆ แล้วพามันไปทำลายที่ตับเลยทำให้เรามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหรือโรคหัวใจน้อยลง ส่วนไขมันที่2คือไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนัง ไขมันชนิดนี้เนี่ยมาจากการสะสมของร่างกายเพื่อเก็บไว้เป็นพลังงาน ไขมันชนิดนี้อาจจะไม่ค่อยมีอันตรายเท่าไหร่นัก แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสวยงาม ไขมันชนิดที่3นะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะได้ยินกันบ่อยขึ้นในช่วงหลัง คือไขมันที่เราเรียกว่าไขมันในช่องท้อง ถ้าเรามองดูเป็นภาพแนวตัดขวางนะครับ จากหน้าท้องเข้าไป ในส่วนแรกก่อนที่เราเห็นอาจจะเป็นไขมันใต้ชั้นผิวหนังก่อน แต่ลึกลงไปมันจะมีไขมันที่สะสมอยู่ในช่องท้อง หรือสะสมอยู่ในอวัยวะภายในต่างๆเลย ซึ่งพวกนี้เป็นไขมันที่สะสมอยู่ในช่องท้องที่เราพูดถึงกัน
เวลาเราผ่าตัดเข้าไปสิ่งที่เราจะเห็นนะครับ เราก็จะเห็นว่าตับเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีไขมันไปพอกอยู่ ปริมาณไขมันที่อยู่ในช่องท้องก็จะเยอะ เรียกว่าเหมือนคล้ายๆเป็นทะเลของไขมันในช่องท้องครับ
ความร้ายของไขมันที่สะสมอยู่ภายในร่างกายหรือไขมันในช่องท้องนี้ เนื่องจากว่าตัวมันสามารถสลายและเข้าสู่เส้นเลือดในกระแสเลือดได้ มันก็จะไปเกาะอยู่ตามอวัยวะต่างๆ ถ้ามันไปสะสมอยู่ในตามสมอง คนไข้ก็สามารถเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออัมพฤกษ์อัมพาตได้ หรือถ้าเกิดมันไปเกาะที่เส้นเลือดหัวใจ คนไข้ก็อาจจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหรือเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบได้ ในสมัยก่อนเราอาจจะเห็นว่ากว่าที่เราจะเป็นโรคหัวใจ กว่าที่เราจะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอาจจะต้องอายุ 50-60 ขึ้น แต่เนื่องจากพฤติกรรมในปัจจุบันทุกคนอ้วนกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ้วนลงพุงกันเยอะขึ้น เห็นว่าอายุ 30 หรือ 40 ปีเราก็อาจจะเริ่มเป็นโรคพวกนี้ได้แล้ว เราจะทราบได้ยังไงว่าเรามีไขมันชนิดนี้เยอะในร่างกาย ก็จะให้คนไข้วัดเส้นรอบพุงครับโดยที่เราจะวัดจากตำแหน่งที่กว้างที่สุดผ่านสะดือ แล้วเราจะเปรียบเทียบกับความสูงของเขาหารด้วย 2 ถ้าเกิดเมื่อไหร่เส้นรอบพุงมากกว่าส่วนสูงหาร 2 ของเขา แปลว่าเขาเริ่มมีภาวะที่เรียกว่าอ้วนลงพุง ดังนั้นคนที่เราดูว่าน้ำหนักน้อย แต่ความจริงแล้วเขาอาจจะมีภาวะอ้วนลงพุงซ่อนอยู่ก็ได้
การดูดไขมันวิธีดังกล่าวนะครับ มันจะหมายถึงการกำจัดไขมันชั้นใต้ผิวหนังของเราออกไปนะครับ แต่ตัวไขมันที่ไม่ดีนะครับ สะสมอยู่ในช่องท้อง ตัวนี้ไม่สามารถกำจัดออกไปจากร่างกายโดยวิธีการดูดไขมันหรือไลโปซักชันได้อย่างที่หลาย ๆ คนเข้าใจครับ
วิธีที่จะทำให้ไขมันที่เกาะในช่องท้องออกไปของเราเลย อันที่สำคัญอย่างแรกเลยครับ คือเราคงต้องคุมอาหารก่อน แต่การคุมอาหารอย่างเดียวไม่สามารถที่จะทำให้ไขมันที่สะสมในช่องท้องออกไปได้นะครับ ต้องร่วมกับการลดน้ำหนักตัวและการออกกำลังกาย แนะนำว่า 45-60 นาทีต่อวัน อย่างน้อย 5 ครั้งต่อสัปดาห์ เราจะเริ่มไปดึงพลังงานที่เราสะสมไว้ต่างๆ ก็คือไขมันในช่องท้อง หรือไขมันที่เกาะอยู่ในตามอวัยวะต่างๆ ออกมา ถึงเป็นสาเหตุที่เราเลยแนะนำว่าควรจะออกให้ถึง 45-60 นาที แค่อ้วนลงพุงก็ไม่เห็นมีอะไร แต่ความจริงแล้วมันกำลังบอกเราที่สำคัญครับว่าการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต การเกิดหัวใจล้มเหลวมันจะมาในไม่ช้านี้ ดังนั้นเราไม่ควรจะละเลย คิดว่ามันเป็นแค่เพียงความอ้วนธรรมดาครับ